ทุกคนเคยคิดอยากจะกลับไปเล่นเกมวันวานที่ทุกคนเคยเล่นมาหรือเปล่าครับ ใช่ครับ ผมคือหนึ่งในนั้นที่อยากจะกลับไปเล่นเกมที่ตัวเองเคยเล่นมา วันนี้ผมก็เลยจัดเลยฮะ PB <laughs> โอเคทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม PB หรือว่า Point Blank ของเรานั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยผมไม่ได้เล่นไปแบบหลายเดือนมาก แล้วก็มีกลับมาเล่นนะกลับมาเล่นแค่แบบนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ด้วยความที่เราไม่มีรหัส เราก็เลยไม่ได้เล่น <laughs> แต่วันนี้ผมได้ไปเช่ารหัสมา <laughs> เรียกว่าเช่าได้ไหมคือผมเนี่ยได้ไปทำการเช่ารหัสละกันมาอัดคลิปมาเล่นนี่แหละ ให้มันแบบให้มันหนำใจอ่ะหลังจากที่เราไม่ได้เล่นเพราะว่าการเล่น PB เนี่ยเราจะขาดอะไรไปไม่ได้เลยครับ นอกจากสิ่งนี้ทุกคน นี่แหละฮะ Barrett ครับผมมันคือปืนที่น่าจะโกงที่สุดแล้วที่น่าจะเป็นปืนที่ผมชอบที่สุดแล้วแหละ ผมก็เลยไปหารหัสมาเว้ยจนผมได้รหัสนี้ ซึ่งรหัสใครก็ไม่รู้นะฮะรู้ก็รู้ตัวก็คอมเมนต์ได้ฮะ <laughs> ก็โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะกลับมาลองเล่นดูว่า PB เนี่ยเรายังจะมีความสามารถแล้วก็ยิงได้เหมือนแต่ก่อนหรือเปล่าว่าแต่ก่อนเราแบบช่ำอ่ะใช่ไหมแต่ก่อนเราลงคลิปไปทีคือแบบช่ำมากเดี๋ยวนี้มันมีตัวละครถาวรด้วยนะทุกคนว่าไปเล่นไปเอ้ยรหัสนี้มีไอ้นี่ถาวรด้วยอ่ะแล้วก็มีอาวุธประชิดไหม อาวุธประชิด อันนี้เป็นอาวุธประชิดถาวรนะครับแต่ว่าของแบบฟรีไม่ค่อยชอบชอบอย่างเดียวคือ Barrett นั่นแหละ <laughs> คือของที่ผมชอบเนี่ยก็คือปกติก็ซื้อมีดก็ซื้อ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นกันนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าไม่ได้เล่นนาน ฝีมืออาจจะตกนะแต่ปืนก็ยังโกงอยู่เหมือนเดิม โดยวันนี้เราจะมาเช่ามีดอ่ะมีดเวลาควงนี่เราจะต้องเป็นมีดกระดูกธรรมดาแล้วกันนะ200 2,200 point นะครับโอเคแล้วก็จะเป็น item ผมจะซื้อเป็นควงนี่เลย1วันเล่นแค่วันเดียวก็หนำใจแล้วแล้วก็ Barrett เนี่ยเขาเป็นปืนที่แรงอยู่แล้วนะครับแต่ผมจะใส่นี่เลยขอแบบแรงๆอ่ะเนี่ยนี่เพิ่มค่าพลังโจมตี 10% ความแม่นยำลดลง 10% ไม่ต้องห่วงครับ snipe ยังไงก็ตรง โอเคจัดไปอีกหนึ่งและก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เวลาทำคลิปเกิด 100% เพราะอะไรกูตายแน่ๆแหละ <laughs> โอเคต่อไปผมจะเลือกตัวละครซึ่ง PB ตอนนี้ตัวละครเขามีค่อนข้างที่จะเยอะแบบไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะมาก <laughs> ไอ้สองระดับพี่แล้วอ่ะ มันต้องหาแบบโอ้หน้าหมวยตีมากเลยอ่ะ โอ้โห ดีงานดี <laughs> 400ครับตัวละ400ฝั่งโจรแล้วก็ตำรวจ แล้วก็หน้ากาก อ๋อหน้ากากมันยังสามารถมีทรงผมแอป ว้าวอะไรแบบนี้มันไม่ทำให้หัวกูใหญ่ขึ้นเหรอวะ ใส่หน้ากากแพนด้าได้ไหมจะได้เสือโคร่งเสือโคร่ง1วันโอเคครับ800 150 point โอเค มา ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปพังงาดในเกม Point Blank อีกครั้งหนึ่งอะไรอะอะไรโนอะไรไม่รู้แหละ นี่ครับ No Macro โอ้โห ลองดูนะ ผมเดาว่าในห้องนี้ Barrett ล้วน ไหนคุณดูดิ Barrett มีไหม Barrett นี่อ่ะเป็นไง อันนี้นี่คือ Barrett นะทุกคน คือทุกวันนี้เนี่ย มันไม่เหมือนเดิมแล้ว <laughs> คือมันแทบจะเป็นสีรุ้งอยู่แล้วทุกวันนี้ Barrett อ่ะคือแบบมันมีหลายแบบมากเว้ยโอเค เราจะไม่ไปยุ่งกับพวกนี้ฮะไอ้พวกขี้โกงทั้งหลายเราก็จะไม่ยุ่งเพราะเราก็ขี้โกงเหมือนกัน โนเกียนบาร์บอมอันนี้เขาไม่ให้เล่นนะกูหาห้องก่อน มากูเจอแล้วหาอยู่ตั้งนานนี่ไปวอร์มมาด้วยเนี่ยโอเคมาเดี๋ยวเราจะลองนะว่า จะยิงได้กี่ตัวโอ้โห ตื่นเต้นนะเนี่ยไม่ได้เล่นนาน <laughs> เป็นไงเนาะสภาพกูแล้วโอ้โหเลือดไม่132ด้วยอ่ะ โอ้ดูกากจังวะ ทำไมตัวละครเรามาดูหน่อมแนมอย่างนี้วะ มันจะยิงได้เปล่าวะทุกคนแล้วนั่นแหละอย่าบอกนะว่า Barrett สีชมพู ไม่โดนด้วยครับนัดแรก นัดสองโดนไหมฮะโดน ไอ้น้องสามโดนครับโดนคือตายโดนคือตายแต่ว่าโดนเต็มๆด้วยนะ <laughs> เม้มปากตั้งนานสุดท้ายก็ยิงไม่ได้ ไม่โดนครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิชาโดดนั่นมันวิชาโดดอะไรกัน ไอ้ตัวนี้ ตาย ค่อยๆยิงครับเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราจะต้องค่อยๆยิงคืออันนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เล่นเก่งนะทุกคนแค่ปืนผมโกงนั่นแหละ โอเคเพื่อน เราแค่คลิกขวาลากยิง คลิกขวาลากยิงเนี่ยเห็นไหมเวลาใครเล่นเนี่ยเห็นไหมไม่ได้เก่งเลยกูโดนยิงจากด้านข้างข้างบนใช่ไหมโอเคได้เพื่อน นายยิงเราจากด้านบนอย่างนั้นเลย ปั๊บปั๊บ เข้าหน้าไปเลยเข้าหน้าไปไงล่ะยิงยันพวกตัวเองไปไงเป็นไงเข้าหน้าไปเลย ก็มาเลยก็มาเลยก็ไม่ได้กลัวหรอกก็มาเลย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 เฮ้ย ปืนพี่กูนะ มันอยู่ตรงนี้กูไม่เห็นได้ยังไงนะ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้สกอร์ของเรา 2-8 โอเค อย่าลืมไปซื้อหัวตามนะครับซื้อไปก็ไม่ถูกหรอกมึงเชื่อกูเถอะ คนเมื่อกี้นี้ผมถือว่าผมแพ้เขาแล้วกันนะเพราะว่าอะไร จ้าเอ๋ <laughs> คือ ถ้าเอาตรงว่าเวลาผมเล่น PB อ่ะ ถ้าใครยิงโดนก่อนผมรู้สึกว่าไอ้คนนั้นแหละคือผู้ชนะเว้ยคือผมไม่ได้แม่นเว้ยแต่แค่ปืนผมโกงกว่าที่แบบ ยิงเขาแล้วเดียวตายอะถูกป่ะ ขอลองเลยขอลองดิขอลองดิทำไมทีมตรงข้ามมันดูช่ำชองใช่ไหมนี่ผมไม่ได้เล่นนานมากเลยนะ ไม่ได้เล่นนานแล้ว เม้มปากเม้มปากแล้วเราเล่นเก่งขึ้น ยิงดักนะโชว์เท่ไปงั้นแหละแต่ความจริงมันไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรออกมาหรอก นี่มีแล้วออกมาแล้ว เอามี2ตัวเหรอนึกว่ามีตัวเดียว ใครเร็วใครได้น้องการตอบสนอง มึงก็ไม่เฝ้าฝั่งนู้นน่ะเดี๋ยวเขาดูช็อตดิอ๋อมันยิงไอ้นี่ตาย อ้าวโธ่เห็นถือ Barrett ก็นึกว่าช่ำ นะมาลงข้างล่างนี่ ลงข้างล่างนี่ เอ้กูจะตายยัง แม่ชอบจริงๆเลยไอ้ยิงนัดเดียวตายเนี่ย <laughs> มันดูแบบมันดูโกงอ่ะโกงเลย สวัสดีครับ โผล่มาสักตัวให้ยิงหน่อยได้ไหม เอ็ด สองนัดพอสองนัดพอ สองนัดพอ สองนัดพอ เชี่ยมุมนี้ไม่ถนัดเลยอะแต่สกอร์ยังดีนะครับตอนนี้เรายิงไป15ตัวตาย5ถือว่าใช้ได้ไหมสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นนาน น่าได้แหละหรือว่ามันใช้ไม่ได้เลยเพราะปืนเราโกงวะ ก็ปืนเราโกงด้วยแหละเนาะ น่าจะ <laughs> ขี้โกงวะ ขี้โกง <laughs> กูชนะ ดูดิ11ไม่ใช่11 17ตาย5ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้อู้กับการที่ ไม่ได้เล่นนานขออีกตาได้ป่ะกูอยากเล่นอ่ะอันนี้มันเขียนว่าวอร์มอ่ะขอหาห้องที่มันเล่นได้มันก็หนีได้ไหมคือ อยากจะเล่นลูกซองนะแต่ว่าผมไม่ถนัดลูกซองเท่า Barrett ครับเพราะว่าอะไรเราไม่มีลูกซองโกงไงถ้าเกิดว่าเรามีลูกซองโกงเนี่ยผมอยากจะเล่นอยู่นะแต่ลูกซองผมมันไม่มีโกงผมไม่อยากจะไปเปิดอะไรอ่ะเราควรต้องหาห้องธรรมดาเล่นไหม นะเดี๋ยวขอดูเช็คดูห้องนี้ดิ ห้องนี้เหมือนจะเล่นได้ครับเขาเปิดทุกอย่างยกเว้นลูกซองเหรอแล้วมึงดูสภาพยศแต่ละคน โอ้แม่เจ้าจะจบแล้วด้วย ไม่ต้องเข้าหรอกเดี๋ยวมันก็โผล่มาเนี่ยเดี๋ยวมันก็เนี่ยแดงๆเนี่ยกลายเป็นไม่แดงหมดอ่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้แน่ และแล้วผมก็เจอด่านที่ผมอยากจะเล่นโอ้โห Barrett เดี๋ยวคนนี้อะไร Barrett ไฟ แม่ทุกวันนี้เนี่ย PB มันพัฒนามากเลยเนี่ยแม่มันเหมือนเกมเกมหนึ่งในมือถือมากเลยนะเนี่ยย้อมไปเรื่อยๆ <laughs> วิดูนะผมกดแล้วอ่ะทุกคน มา ผมไม่หวั่นเกรงให้ลุม3เลยมา ขอคนเดียวพอแล้วน้องพี่ขอคนเดียว น้องไม่ต้องมาเยอะหรอกพี่คนเดียวก็พอแล้วอู้ทำไมมันเปิดให้ใช้ปืนพกวะ พี่ขอคนเดียวน้องพี่ขอคนเดียว มาดิ พี่ก็ไม่ได้หวั่นนะน้อง สวัสดีเพื่อนนายพอจะช่วยเรายิงได้ไหม เรารู้ว่านายเก่ง เราจะไปแบบย่องๆเงียบๆโอ้ด้านข้าง <laughs> โอ้ยกูไม่เห็นล่ะ สวัสดีเพื่อนทำไมนายทำเยี่ยงนั้นล่ะทำไม เสียงมันเหมือนแบบ มันเหมือนเสียงหญ้ามันก็สนามหญ้าเนาะก็ต้องเป็นเสียงหญ้าสิเนาะ เชี่ยมันไม่ทันได้ไงวะเฮ้ยผมว่าผมยิงไวมากเลยนะเว้ยมันไม่ทัน มันเป็นไปได้ยังไง โอเคตาย โอเคไม่ตาย โอเคไม่ตาย โอเคไม่ตายโอเคไม่ตาย อ่ะเอาโยนทิ้งไปเถอะ <laughs> ไอ้เวียนเอ้ยดูดึงนะ ขอโชว์พาวหน่อยได้ไหมอยากจะโชว์เท่เขาเหมือนกันอะอยากจะแบบยิงโป้งโป้ง เวลาเล่นสไนเนี่ยเราควรที่จะดัก ใช่ดักไว้เนี่ย นี่เจอแล้วเจอแล้ว เมื่อกี้ยิงโดนไหนอะไม่รู้อะ เมื่อกี้ยิงโดนไหนวะ <laughs> เหมือนจะเข้าเต็มเต็ม <laughs> โอเคอย่าไปย้อนดูนะ ไม่ทัน สวัสดีเพื่อน Tree Stopper Tree Stopper Double Kill มาเด้มาเด้มาเด้ก็ไม่ได้หวั่นอะไม่ได้หวั่นเลย นี่แหละผลของการควงไปเยอะๆโชว์เท่สุดท้ายมึงก็ตาย <laughs> โชว์เท่ป่ะ เฮ้ยเร็วไปป่ะ ไม่เป็นไร โอ้โถเราแบกยศดาวคนอื่นอะเอาดิ ไม่ได้เล่นนานอะ พี่ก็คิดดูแล้วกัน ผมไม่ได้เล่นนานนะเนี่ย ไม่ได้ว่ะมุมเนี้ย ไม่ได้ว่ะหัวมันเล็กไป ไม่ได้ว่ะ ทำไมมันชอบโดนตัวล้วงตัวสอดสอดอยู่เรื่อยเราต้องเปลี่ยนมุมเว้ยเราจะไปยิงมุมเดิมไม่ได้ครับอ้าวชิบหายเพื่อนกูตาย กูด้วย <laughs> ไอ้เวรเอ้ยเอาไปดิ กูรอเลย รอรอ รอรอรอมาเนิ่นนานกูบอกให้รอแล้วก็ แม่นนะคนเนี้ยแม่นแม่นเลย แม่นแม่นแล้วด้วย ถอยเพื่อนกูเคลียร์เอง โดดยิงได้ไหมเกมเนี้ย โดดยิงได้ไหมเกมเนี้ย หืม ไม่โดนไม่โดนหรอก ไม่โดน ไม่โดนไง จี้โอเคไม่เป็นไรฮะเราเอาใหม่ได้ เรามันช่ำชองมาแล้ว ไงกระโดดยิงไงกระโดดยิง กระโดดไอตัวเนี้ยมันดักเว้ยผมไม่อยากไปเลยอะ โอ้โหแล้วแบบโดดยิงดักด้วยครับ ทีม มึงทีมหรือกูคนเดียวเนี่ยกูถามทีดิ โอ้โห1 ดาว ค่า3ตาย8เลยเหรอเพื่อนช่วยเราหน่อยได้ไหมเราเพิ่งหัดเล่นนะเนี่ย เราเพิ่งจะกลับมาเล่นได้ไม่นานน่ะอันนี้หามุมยิงสอดเลยครับ หามุมยิงสอด
Double kill. Triple kill.
ต้องทำหน้าเข้มๆเหมือนชงกาแฟแดกอะ <laughs> ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนกลัวมีดฟันแม่งง่ายๆดิ เฮ้ย เกือบแล้วเมื่อกี้ โถ่เอ้ยน้องรอดไว้ โอ้ไม่น่าควงเล่นเลยว่ะมีดเนี่ย สวยเพื่อนสวย สวยสวย มุมบนใช่ไหมนั่นไง นึกแหละ ชิง stopper ชิงหรือว่าเพื่อนเรามันไม่ถนัดด่านนี้กันวะ ใช่ไหมเพื่อนพวกนายไม่ถนัดด่านนี้กันใช่ไหม เรารู้นะพวกนายไม่ถนัดด่านนี้กันใช่ไหม มันหันมามองกูตอนไหนเนี่ยผมนึกว่าเขาไม่เห็นผมนะเมื่อกี้ โอ้โหยิงสนั่นมากฮะรอบนี้ ยิงสนั่นมากเลยฮะรอบนี้ เหมือนจะโดดยิงไม่ได้ด้วยครับ มันตรงปะวะ มันตรงไหมอ่ะ มันตรงไหมอ่ะมันตรงไหม <laughs> กูก็โดดยิงก็ได้โอ้ยทำไมมันเอาปืนมาเร็วกว่ากูวะมันก็ชักออกมาพร้อมกูไม่ใช่หรอ ขอทำหน้าเข้มๆก่อน โอ้โหยิงรัวมาแต่ไกล ฮัลโหล my friend มาเด้มาเด้กูบูสุดก็กูนี่แหละไอ้น้องบูสุดก็พี่เนี่ยน้องมาเด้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  ไม่โดนหรอกน้องพี่อ่ะไม่โดนหรอกบูสุดก็พี่อ่ะน้องมันจะมีใครบูกว่าพี่วะพี่ถามแค่นั้นแหละพี่ถามแค่นั้นแหละน้องมันจะมีใครบูกว่าพี่วะ ครับ สกอร์ดีเว็บสกอร์ดี23-18เว็บ23-18ตาย อะ ตายอะ เมื่อกี้ผมกดยิงไปแล้วนะแต่ว่ามันไม่ทันเนี่ยเขาน่าจะออก skill ได้เร็วกว่าเราเยอะฮะ ไอตัวนี้นี่เนียนมากเลยเนี่ยเวลาเรายิงตัวบนไอตัวล่างยิงเราเวลาเรายิงไอตัวล่างไอตัวบนยิงเรานะเกม นี่โดนตัวบนใช่ไหมน่ะไอตัวบนไอมีตัวล่างเนี่ยเมื่อกี้ใช่ไหม ไม่เว็บเราต้องโชว์จุ๊กใหม่ เว็บ เว็บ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  เว็บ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  เรียบร้อยก็จบไปแล้วนะกับการที่เราได้ค่า25ตาย21นะไม่ต่าง คือ ได้ไหมถือว่าเล่นได้เนาะน่าจะได้แหละมั้ง สำหรับการเล่นอย่างนี้เนาะก็โอเคทุกคนขอบคุณมากครับผมที่รับชมนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ได้แค่นี้แหละได้แค่นี้แหละไม่น่าจะเก่งมากกว่านี้ขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมอยากจะลองให้เวฟเนี่ยไปเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้นะครับผมวันนี้ก็ไว้แค่นี้แหละเนาะหอมปากหอมคอ ไม่ต้องจัดเยอะหรอกเดี๋ยวช่ำ <laughs> เดี๋ยวมันกลับมาช่ำมันจะยุ่งนะเว้ยนี่เล่นทั้งวันเลยนะถ้าช่ำกลับขึ้นมาเนี่ยไม่ได้โอเคทุกคนขอบคุณมากผมที่รับชมจบไปคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับไปละฮะลาก่อนยูฮู